Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday.
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นเสาร์วันใหม่ มาย่อเถียง วันที่ยังวันนี้ วันที่ยังก็เอ็มวันนี้ วันที่ยังวันนี้ วันที่หกเดือนหนึ่งปีสองพันสอง วันที่หกมกราคม สองห้าหกห้า กำลังย่อเถียงทุกคนนี่ก็จะตั้งเสาเถียงนะครับ หาพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนมาซอยกันนะ มาย่อใหม่ เอาเดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งบรรยากาศเลยตอน ย่อหมดอะไม่เป็นไร
สัวเชอบแผนเนาะ เบิ่งก็มันไปก็เบิ่งนะ
ย่อเรียบร้อยแล้วทุกคน
ตัวนี้ว่าตัวสิก็ออกในบากไปแล้ว
<laughs> บากเพื่ออะไรวะบากเพื่ออะไร
เขาตุบเขาเห็นเขาเห็นถือผู้แห้งเลยอยู่เนื้อฮะ
เฮ้ยถึงแล้ว
เข้ามาเที่ยงหน้าเขาอยู่ย่ำพ่นเขาอ่ะ
เนาะ คันเลี้ยว อ่าเรียบร้อยแล้วทุกคนอ่ากินข้าวกินน้ำได้บัดที่นี่
กินได้
เออกินนะ นี่
ข้าวน้ำได้
ลาบเป็ด แม่บ่มีต้มฮะ แม่บ่ได้ตักต้มที่แม่
ตักกันแล้ว
ข้าว ลาบเป็ด ผัก ข้าว
เด้อทงยาง
ต้มได้เหรอ บวงฮะเด้ มีฟันลมปันใจ เด้นี่นี่นี่อ้าวอ้าวบ่มีต้มอ้าว
พวกเราโหดงามเลย
หลานเอามาละคนเอาไว้น้ำจีน
เอาไว้ตั้งทางไว้เอาไว้ตั้งทางไว้
น้ำจี
พักเด้อเด้อพักเด้อ
เอาเย็นเลยแม่พักท่ำ
มากินเลยดิ
เย็นเลยเย็นเลยมันเบิดท้องคุณ
ครบปะ
ได้ไปหมดแล้ว
เอาเย็นอันนี้แหละไปทางไหนเจ้าแล้ว
อืมมองเห็นครับ
ไปก่อนเจ้า ไปลิ้นก่อน ค่อยกินจงไว้กินหรอก บอกกูมานอนเผาอันเผาไว้เด้อมือแรงนี่บ้าพูดนี่
นะ คอยที่ทิม คอยว่าที่ทิม ของไม่เถ่าของพ่อเถ่าก็ทิมได้
อยากว่าอีกเลย
อืมของตัวเองเหรอว่า
ฮะ
มาขอสอดแจก
โอ้ ท่านมาใส่แกงเครื่องเทียงนี่มัน
วันเมื่อคืนนี่ครับมัน
เขาถูก
นิดหน่อยแก้เมื่อมันแห้งร้อนอยู่พีโลแล้ว
คือเราป่าพายเนี่ยเขาอยู่ยังบุยลักมองยังรัก
เอาไป
แต่เขาเข้ามาลักมองทั่วกระไผ่
เอาลุงหน่อย
ไปธรรมดาเนาะ
นี่เถียง
ใช่ซื้อยังก่อน
นี่ทำมากี่โพดแล้ว ตัวเองมัน
ยังก็ กบ บ่เห็นแต่วงกบ
คือ คือได้เนาะ
ผมมีสุดท้ายเลย กระเดาเนาะ ลงเท่ได้หลับ
หรือว่าว่า เรื่องเนาะ เห็นวงกบมันอยู่เขาค่ายแบบว่าเห็นเฟอร์นิเจอร์
ซอยน้องเจเนาะ
เอาเห็นอันนี้แล้ว
น้องฟิวเจอร์
เรากำลังถือป่า
บอกฝรั่งนี่กับฟ่อแล้วเนาะ
บอกปลาโดก็ยังพอไปปาดใหม่ป่ะครับวะ
ปาดมันป่า
น่ะเห็นบ่ล่า
ว่าให้มีเกิดได้
เออบอกปลาเลย ยืดที่ต่างหายแล้วแล้วก็บสน
บัดอีด้านี่ก็พอไปใส่อีด้าหนู ใส่ด้ามูใส่โป๊คักนะ เฮามันจะเคยปาด ขึ้นเอาเลยจะให้เฮาเลย
ยังลง
ว่าให้นอนนี่ขึ้นเอาบักกระเดาให้เฮา
พักบ่ฮะ
โอ้ เพื่อนเฮามักมัน
ระวังต้นมันกับคมบ่เป็นตะกินนะ ต้องละลาย
ตอนเดือนหนึ่งเดือนทองกินผักกระเดาอะไรได้เลย
เนี่ยว่านะพวกจะมาหาแล้วเนี่ย
แก้วดีกูดีแก้ว
เดือนหนึ่ง
บางต้นก็จะเอาบางต้นเขาก็บ้า เขาเจ้าเคยกิน
ต้นมันขมแห้งเขาจะบอกเนาะ ต้นหนึ่งที่มันแซ่บจะเอา คงน้ำบ่ทัน
พวกเขากินนี่แหละ นี่แหละ เขาว่ามันผมมาแห้งหรอวะ
ผมเคยกินแต่แค่
กินน้ำกันเด้อผมก็ยังบ่เว้นสิเว้นจะโตไปเดียว
นี่บ่ นั่งบ่ล่ะ
ได้ครับครับไปไง
ได้ยังห้าหลอกกันบริการ
เป็นอิ่มเลยนะ ก็เป็นมันยิ่งในเรื่อง บริการดีขนาด